HAVAL H6 HEV ULTRA กันนะครับผม คันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นกุญแจ Smart Key นะครับ จะเป็น Keyless Entry พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับผม ยังไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วยซ้ำนะครับ แค่หักพวงมาลัยมาทางซ้ายเนี่ย กล้องเขาก็จะเปิดทางซ้ายมาให้เลย นอกจากระบบไฮบริดนะครับ เขาก็ยังมีเครื่องยนต์มาให้อีกด้วย เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซี ซึ่งพอมาประกบกับระบบไฮบริดเขาเนี่ยให้แรงม้าถึง 230 กว่าตัวเลยนะครับ ส่วนด้านบนคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีซันรูฟและมูนรูฟมาให้ด้วยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ นี่ headroom นี่คือ ถือว่าเหลือเยอะมากๆเลยนะครับผมนั่งเนี่ยมีความโปร่งมากๆครับ รู้สึกไม่อึดอัดนะครับผม สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับหินอีกเช่นเคยจาก 1112 ออโต้ วันนี้เราก็มีรถ ไฮบริดนะครับ ที่เรียกได้ว่า ราคาเนี่ยราคาเท่าอีโคคาร์เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจกำลังจะ ออกอีโคคาร์ป้ายแดง ลองมาดูคันนี้เป็นตัวเลือกก่อนดีกว่านะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ย ล้ำมากๆ แถมเป็นระบบไฮบริดเพราะฉะนั้นเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า HAVAL H6 HEV ULTRA กันนะครับผม นี่คันนี้ก็จะเป็นรถปี 2022 นะครับจดทะเบียน 2023 รถในสภาพใหม่เลยมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับรายละเอียดเขาเนี่ยมีอะไรให้กันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นไฟหน้า LED Premium นะครับผม นี่แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light จะอยู่ด้านล่างยาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเขามีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับ และไฟสปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะ ส่วนกระจังตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมาเป็นลาย Diamond Grille นะครับ จะเป็นสีโครเมียม ถือว่าดีไซน์ออกมาเป็นรถที่ดูทันสมัยมากๆครับ รถล้ำมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ คันนี้เนี่ย ให้มาเป็นล้อขนาด 19 นิ้วเลยนะครับ ล้อเนี่ยถือว่าใหญ่เลยทีเดียว จะเป็นล้ออัลลอยนะครับ จะเป็นสีเงินแบบนี้สวยๆเลย ส่วนยางนะครับ คันนี้เขาจะให้มาเป็นยางปี 22 นะครับ ถือว่าใช้งานไปได้อีกสักพักเลยนะครับ ส่วนกระจกข้างนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะเป็นสีดำด้านล่างนะครับ นี่แหละเขาก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย สวยๆเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดภายในเราพูดถึงกุญแจกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นกุญแจ smart key นะครับ จะเป็น keyless entry เราใส่กระเป๋าไว้เลยเราไม่ต้องกดจากรีโมทเลยนะครับ เราแค่เดินมากดปุ่มที่ประตูได้เลยนะ เขาก็จะทำการล็อกและปลดล็อกจากประตูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ แผงประตูวัสดุเขาเนี่ยก็จะมาเป็นหนังนะครับ จะเป็นแบบ soft touch นี่แล้วก็ส่วนที่เปิดประตูแล้วก็นี่ตรงเส้นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคอนเซ็ปต์สำหรับคันนี้ครับเขาจะมาเป็นสี rose gold นะครับผม สวยมากๆเลยพอมาจับคู่ match กับ สี เทาๆออกเทาๆขาวๆนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ย ถือว่า match กันมาได้สวยมากๆเลยครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้4บานเลย และปุ่มล็อกปลดล็อก กระจกข้างก็จะสามารถปรับจากแผงควบคุมตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูพวงมาลัยและหน้าจอไมล์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูปุ่มด้านข้างกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มไว้สำหรับการขับขี่มาให้นะครับนี่เขาก็จะมีเป็นเอาไว้สำหรับ โหมด slope เวลาเราใช้ต้องการขึ้นเขาขึ้นทางชันมากๆนะครับเราก็สามารถกดปุ่มนี้ให้ระบบเข้าช่วย ระบบ traction control นะครับเราก็สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นปรับไฟนะครับปรับระดับเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้อยู่ระดับไหน และปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นสำหรับฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถกดเปิดได้จากตัวรถเลยพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมสามารถใช้ควบคุมระบบ Entertainment เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายได้หมดเลยนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะสามารถใช้ควบคุมระบบ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วได้นะครับ โดยปุ่มพวงมาลัยเขาเนี่ยก็ใช้สามารถควบคุมปรับตรงหน้าจอไมล์ได้แล้วก็ตรงคอนโซลกลางได้นะครับสำหรับระบบ Entertainment คันนี้ก็จะเป็นจอดิจิตอล 100% เลยนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ก็อยู่เพียง 48,000 เท่านั้น คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสภาพใหม่มากๆครับ สวยมากๆระบบเทคโนโลยีเขาเนี่ยถือว่าล้ำมากๆเลยนะครับ ส่วนคันนี้เบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมจะเป็นเบาะหนัง เบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด8ทิศทางเลยแล้วก็ดีไซน์เบาะเขาเนี่ย ถือว่าดีไซน์มาสวยมากๆนะครับเป็นสี two-tone จะเป็นสีดำตัดขาวเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกลางกันต่อเลยนะครับคันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นจอคอนโซลกลางแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นระบบ touch screen ซึ่งลูกเล่นเขาเนี่ยมีเยอะมากๆเลยก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับตอนนี้เราก็จะอยู่ในหน้าระบบนำทางระบบ Navigator นะครับผม นี่แล้วก็ ระบบเขาเนี่ยถือว่ามีมาให้เยอะมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็ มีแอป JOOX ด้วยเอาไว้เปิดเพลงนะครับนี่ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ USB ได้และแถมยังสามารถเล่นวิดีโอได้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นไม่พอเนี่ยแถมยังมีการ Mirror Link อีกด้วยนะครับกับโทรศัพท์ของท่าน นี่อันนี้ก็จะเป็น วิทยุนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู การตั้งค่าการขับขี่กันดีกว่านะครับว่าคันนี้เนี่ย มีการตั้งค่าอะไรบ้าง นี่อย่างแรกเลยที่เราเห็นนะครับในรายการที่เราใช้บ่อยนี่ก็จะมีโหมดลุยน้ำนะครับผม ไว้สำหรับท่านขับไปไหนแล้วอยู่ดีๆฝนตกหนักมีการน้ำท่วมนะครับ โหมดนี้เขาก็จะเข้ามาให้เข้าช่วย เพื่อให้การรถสามารถลุยน้ำผ่านไปได้ครับผม นี่เราก็สามารถปรับแสงปรับสีภายในรถได้นะครับ ในตัวรถเราก็สามารถปรับได้หมดเลยนะ สามารถปรับไฟได้ และที่สำคัญนี่ครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับผม และโหมดการขับขี่ในคันนี้ให้มาถึง 4 โหมดเลยนะครับ โดยจะมีเป็นโหมด Eco โหมด Sport โหมดธรรมดา และโหมด Snow นะครับผม ซึ่งโหมด Snow เนี่ยเราประเทศไทยเราไม่มีหิมะอยู่แล้ว โหมดนี้เราลืมมันไปได้เลยก็ได้ครับ มันเอาไว้ใช้สำหรับขับในรถ กลางหิมะนะครับ นี่เราก็สามารถปรับระดับการแปลงพลังงานกลับได้ว่าต้องการให้สูงต่ำหรือปกตินะครับ เขาก็จะมีโหมดคันเร่งอัจฉริยะ โหมดล้างรถ โหมดลากจูง โหมดลุยน้ำ เขาก็จะมีมาให้หมดเลยนะครับผม โดยที่เขาโฆษณามาเลยเนี่ย โหมดคันเร่งอัจฉริยะเขาเนี่ยคือฉลาดมากๆนะครับ โหมดคันเร่งอัจฉริยะคืออะไร คือการที่เราสามารถขับ โดยใช้ คันเร่งเป็นอย่างเดียวเลยนะครับผม โดยเครื่องเนี่ยจะมีการใช้ Engine Brake เวลาเราขับไป เราแค่ยกคันเร่งเนี่ยรถเขาก็จะทำการชะลอช้าลงให้โดยตัวรถเองเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเลย ระบบเขาเนี่ยทำมาฉลาดมากๆ อันนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับผม คันนี้เนี่ยก็มีกล้องให้ 360 องศาเลย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือหมุนพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมีการ เปิดกล้องมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ระบบนะนี่ก็จะเป็นระบบการขับขี่อัจฉริยะ ซึ่งระบบความปลอดภัยเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีให้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ระบบก็จะมีการเบรกออโต้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนเดินเท้า ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้านะครับ ระบบเขาจะมีบอกอัตโนมัติให้หมดเลย ระบบ Lane Assist ระบบช่วยด้านข้าง ระบบจับสัญลักษณ์นะครับผม ซึ่งระบบเขาเนี่ยเยอะมากๆฉลาดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบโหมดการขับขี่ให้ทุกท่านดูกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละโหมดเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขายังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป test drive เรามาให้ดูเกียร์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ คันนี้เกียร์เนี่ยก็จะไม่เหมือนรุ่นปกติทั่วไปแล้ว ก็จะมาเป็นตัวกลมๆแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีการเข้าเกียร์เนี่ยก็ง่ายๆ เราแค่หมุนนะครับ โดยนี่เราก็ตามที่เขาขึ้นเลยนะ R N D เราต้องการไป D เราก็แค่หมุนขวานะครับ เกียร์ก็จะเข้าเกียร์ D เรียบร้อย เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมวิธีปิดก็ง่ายๆ เราแค่กดลงไปแบบนี้เลย แค่นี้เราก็อยู่ใน เกียร์ drive เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขับให้ทุกท่านกันเลยดูกันเลยดีกว่านี่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วยซ้ำนะครับ แค่หักพวงมาลัยมาทางซ้ายเนี่ย กล้องเขาก็จะเปิดฝั่งซ้ายมาให้เลย และผมกำลังจะหักขวานะครับ นี่กล้องเขาก็จะเปิดมาให้ออโต้แบบนี้เลย โดยต้องบอกเลยว่ากล้องเขาเนี่ย ชัดมากๆนะครับผม นี่โหมดธรรมดาขับอยู่ก็ อย่างแรกที่ทุกท่านสังเกตได้เลยนะครับ คือเสียงรถเงียบมากๆเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้ยินเลยนะสมกับเป็นรถไฮบริดนะครับผม และโหมด normal เนี่ยถือเป็นการขับ สบายมากๆนะครับ โช้คไม่มีแข็งไม่มีกระด้างพวงมาลัยเบาๆเลยนะครับ ขับง่ายใช้งานง่ายมากๆนะครับผม นี่พวงมาลัย ถือว่าขับง่ายมากๆครับ ผู้หญิงขับสบายๆเลยครับพวงมาลัยเนี่ยเบามากๆ แล้วเดี๋ยวต่อมาเราจะมาให้ดูเป็น sport mode กันดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูก่อนเลยว่าพอเราเปลี่ยนเข้าโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ย ตัวรถจะมีเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ นี่เขาก็จะมีเสียงแบบนี้เลยนะครับ และเสียงเครื่องยนต์เนี่ย เราก็จะได้ยินเลยว่าตอนนี้มีการเสียงเครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งโหมดสปอร์ตเนี่ย ให้ความแรงมาเยอะพอสมควรเลยครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยนอกจากระบบไฮบริดนะครับเขาก็ยังมีเครื่องยนต์มาให้อีกด้วยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซี ซึ่งพอมาประกบกับระบบไฮบริดเขาเนี่ยให้แรงม้าถึง 230 กว่าตัวเลยนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะครับผมเทียบกับขนาดรถนะ ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Eco โหมด Eco นี้ก็เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ นี่จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน โหมดรักษาพลังงานนะครับ โหมดนี้ก็เหมาะกับการใช้ขับทางไกลนะครับ หรือใช้งานในเมืองรถติดๆนะ ต้องการ save พลังงาน save น้ำมันเนี่ย เราก็สามารถใช้โหมดนี้เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงผู้คุมตรงกลางกันต่อดีกว่านะครับ นี่ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็จะเป็นเปิดปิดแอร์และระบบ AC นะครับผม แถมยังมีระบบกล้องระบบเซ็นเซอร์อีกด้วย เราก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีซันรูฟและมูนรูฟมาให้ด้วยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ายาวมากๆ พอมาอยู่ในรถ SUV เนี่ยทำให้ภายในตัวรถเนี่ยรู้สึกมีความโปร่งขึ้นมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง headroom กับ legroom กันก่อนเลยดีกว่า นี่ headroom นี่คือ ถือว่าเหลือเยอะมากๆเลยนะครับผม นั่งเนี่ยมีความโปร่งมากๆครับ รู้สึกไม่อึดอัดนะครับผม ส่วน legroom นี้ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เบาะเขาเนี่ย ปรับมาอยู่ด้านหลังด้วยนะ มันก็อาจจะดูชิดนิดนึง แต่ความจริงเนี่ย ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ เบาะนั่งขาเนี่ยสามารถยืดได้สบายๆเลย เบาะนะครับก็จะเป็นสี two-tone เหมือนกันจะเป็นดำตัดขาวเหมือนกับด้านหน้า เบาะเนี่ยก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับแถมเบาะเขารองรับคาร์ซีทให้อีกด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์ช่องแอร์มาให้ด้วย2ช่องนะครับผม และรูเสียบไฟ DC นะครับจะเป็นเสียบ USB จะมีมาให้2ช่องเดี๋ยวเรามาต่อที่รายละเอียดด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ ไฟท้ายเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟท้าย LED ให้มาเป็นดวงยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมดีไซน์มาสวยมากๆเลยนะครับนี่เขาก็จะเป็นแบชฮาวาวจะเป็น H6 HEV ก็จะเป็นระบบและรุ่นของเขานะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาให้เซ็นเซอร์มาถึง6จุดกันเลยนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3และที่ปัดน้ำฝนมีมาให้อยู่ครบๆเลยนะครับและที่สำคัญฝาท้ายเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าเราสามารถเปิดจากตัวรถได้นะครับหรือว่ากดปุ่มตรงนี้ได้หรือไม่งั้นก็ จะสามารถกดจากกุญแจได้เหมือนกัน ส่วนห้องสัมภาระด้านหลังนะครับพื้นที่เนี่ยถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้ขั้นต่ำ 3-4 ใบได้แน่นอนสบายๆเลย แถมนี่เขาก็จะมีบ้านบังสายตาให้ด้วยนะครับบ้านปิดกลิ่น เราก็สามารถดึงเปิดปิดแบบนี้ได้เลยสะดวกสบายง่ายมากๆนะครับ แถมด้านล่างเขาเนี่ยเราจะให้ดูอุปกรณ์กันเลยนะครับว่าของเราเนี่ย อุปกรณ์อยู่ให้ครบๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นชุดปะยางอัจฉริยะนะครับผม ไว้เผื่อท่านขับไปยางแตกที่ไหนนะครับก็สามารถใช้ตัวชุดปะยางอัจฉริยะเนี่ย ปะอัจฉริยะไปก่อนนะครับปะไปก็จะขับได้อยู่ประมาณ30กิโลนะครับผมพอที่จะขับไปร้านซ่อมร้านยางได้อยู่นะ วิธีการปิดนะครับฝาท้ายก็ง่ายๆเขาก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ เราแค่กดเขาก็จะทำการปิดอัตโนมัติแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็น มีเครื่อง2ตัวนะจะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 1 ตัวแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดมาให้เป็น2ตัวประกบกันนะครับ ซึ่ง2ตัวประกบกันเนี่ยเขาให้แรงม้าถึง200กว่าตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแรงบิด แรงม้าและแรงบิดเนี่ย สมรรถนะเราไม่ต้องกลัวไม่พอเลยมีกำลังเร่งแซงมีกำลังขึ้นเขาแน่นอนนะครับฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวเราให้ดูฝากระโปรงกันเลยนี่แผ่นกรองความร้อนเดิมๆอยู่ให้ครบๆนะครับผม นี่เราให้ดูเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยนะครับรถไม่เคยมีชนมาหน้าหลังเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้า HAVAL H6 HEV ULTRA กันนะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะครับผมไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 48,000 เท่านั้นรถเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับรถสภาพยังใหม่มากๆเลยนะด้านในที่ติดประตูเนี่ยฟิล์มเขายังไม่ลอกออกเลยนะครับผม คันนี้เนี่ยเราก็ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 648,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้เนี่ยเรามี warranty เครื่องเกียร์ให้ท่านอีกด้วยนะครับผม1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรและบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเราก็มีแถมให้ท่านไปอีกด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 092-401-2222 ชื่อหินนะครับ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลยหรือจะ add จาก QR Code ด้านล่างก็ได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ